ท่านนักบวช ท่านนักบวชตอนนี้เราแย่แล้ว เห็นได้ข่าวว่าอ่าพวก ฝั่งเทพเจ้าปาโตมัน เกิดสงครามอีกแล้วอะครับ ท่าน จะทำยังไงดีอะครับเราจะไปช่วยมันดีไหม ครั้งก่อนเรายกทัพไปช่วยแต่ พวกเราเลิกกลับมาเพราะว่าขาดเสบียงอาหาร แต่ว่าตอนนี้เราเกิดสงครามอย่างหนักแล้วเราไม่รู้จะทำยังไงดี จักรวาลเรา แถมจักรวาลเราก็มีศัตรูมากมายมีทั้งเทพเจ้า นานาที่จะพร้อมบุกตลอดเวลาซึ่งตอนนี้เทพเจ้านานาไม่รู้ไปจับมือกับจังหวัดไม่ใช่ไปจับมือกับเทพเจ้าอะไรบ้าง ใช่ครับท่าน ใช่ครับท่าน เราจะทำยังไงดีครับ เบ้เบ้เบ้ เบ้เบ้ หรือว่าเราจะไปขอช่วยเราจากกะโหลก เกาะกะโหลกดีที่นั่นมีราชาสุดโหด โหดอยู่ อย่างคองไงครับท่านเราจะไปขอยืมมือเขาได้ไหม ข้าไม่รู้เหมือนกันนั้นเดี๋ยวแต่ตอนข้ายังหนุ่มมั้ยข้า ก็รู้ข้าก็สืบทอดมาจากบรรพบุรุษข้าข้าเชื่อมาเทพเจ้าธันธันได้แต่ตอนนี้เทพเจ้าธันธัน ข้าไม่ได้สืบข้าพยายามจะจะส่งจิตไปหาท่านแต่ข้าก็ส่งไม่ได้แล้วเพราะว่า เทพเจ้าธันธันหายไปไหนก็ไม่รู้ ฮะจริงเหรอครับจริงเหรอครับท่าน เออจริงเหรอครับท่าน ใช่ฮะแปลว่าเราเราแย่แล้วสิ โอ้ จริงเหรอครับ จริงดิข้าจะโกหกทำไม เทพเจ้าธันธันหายกับข้าไปประมาณร้อยกว่าปีแล้ว เออเออ แล้วแล้วท่านรู้ไหมว่าเทพเจ้าธันธันหายไปได้ยังไง ข้าก็ไม่ทราบเหมือนกันแหละ เดี๋ยวข้าจะจะลองอีกครั้งหนึ่งนะอืมขอให้ข้าพเจ้าส่งจิตไปหาเทพเจ้าธันธัน ฮะฮะ เทพเจ้าธันธันหายไปไหนวะ ฮะอะไรครับท่าน เทพเจ้าธันธันหายไปจากจักรวาลเราแล้ว ฮะ เป็นไปได้ไง ใช่ใช่ใช่เป็นไปได้ไง ข้าก็ไม่รู้ ถ้าเทพเจ้านั้นหายไปข้า ข้า บรรพบุรุษของข้าทำนายมาตั้งแต่ยังเป็นมนุษย์เริ่มต้น เขาบอกว่าถ้าเทพเจ้านั้นหายไปอีกไม่ช้าจะมีภัยร้ายมายุ่งกับจักรวาลเราและจักรวาลเราต้องหลบหนีไปแปลว่าภัยร้ายนั้นกำลังจะมาแล้วเรียกให้ทุกเผ่าตั้งทัพเตรียมพร้อมไปรอที่สนามรบได้เลย เราต้องทำอย่างนั้นจริงเหรอครับท่านครั้งที่แล้วเราเพิ่งส่งไปช่วยแล้ว ตอนนี้ เราจะทำอย่างนั้นจริงเหรอครับท่านครั้งที่แล้วเราเพิ่งเราทำยังเรายังเหนื่อยอย่างหนักนะนอกจากไปรบกับเทพเจ้ามังกร ไม่ต้องแล้วถ้าแล้วพวกเจ้าอยากให้อาณาจักรอาณาจักร จักรวาลพวกเรา ส้มไม่ใช่ สลายเหรอฮะ ใช่ใช่เออแต่ว่า ไม่ต้องมาเตะอะไรเลยใครจะสู้ก็สู้ใครจะไม่สู้สู้ก็จงหนีไป พาพวกเด็กๆและพวกผู้หญิง ทั้งหมดแต่ถ้าพวกพวกไหนอยากสู้ก็ให้เขามาสู้สู้ด้วย พา ส่วนเด็กที่เขายัง ให้อพยพไปจักรวาลอื่นตอนก่อนเดี๋ยวข้าจะขอไปช่วยเทพเจ้าปาโต้เองตอนนี้ภัยร้าย เดี๋ยวข้าขอส่งนอกจักรวาลก่อน เฮ้ย ภัยร้ายนั้นมันใกล้มาแล้วเร็วรีบรีบเกณฑ์กำลังเร็ว อ๋อจริงเหรอครับท่าน มันเป็นยังไงเหรอครับท่าน รูปร่าง ข้าไม่รู้เหมือนกันแต่รูปร่างมันดูคล้ายกับไฮด้า ฮะไฮด้า เออเออ อ่อนข้าเคยอ่านหนังสือเล่มหนึ่งมาไฮด้าจงไฮเผ่าพันธุ์ไฮด้าเนี่ยได้แพร่กระจายไปทั่วทั่วทุกจักรวาลเลยครับท่าน อืม อืมเรื่องจริง อ๋อหนังสือเล่มนั้นน่ะเหรอที่ข้าเขียนขึ้นมาใช่ไหมโอ้ใช่ครับท่าน อ๋อ นั่นแหละ ข้าก็รู้ แต่พวกมัน แต่พวกมันต้องน่าจะเป็นเผ่าพันธุ์เดียวกับไฮด้าแน่แต่น่าจะคนละสปีชีส์กันเพราะว่าพวกมันนั่นน่าโหดกว่าไฮด้าไม่แต่ราชาไฮด้าเราจะโหดยังไม่เท่ามัน ถ้าลองเรียกเหล่าไฮด้ามาช่วยมาดู มามาบอกให้ให้มาช่วยอีกไหมว่าเผื่อไฮด้าจะมีวิธีการแก้ อืมก็เรียกมา โอเคมีอะไรเหรอครับ ท่านนักบวช พวกเจ้า ในบรรพบุรุษของพวกเจ้าในสายพันธุ์พวกเจ้ามีสายพันธุ์ที่ออกไปจากนอกโลกไหม เออค่ะเออ มีครับอย่างเช่นคิงกิโดล่าครับ คิงกิโดล่าแต่ว่าท่านคิงกิโดล่านั้น เขาได้ไปอยู่จักรวาลอื่นแล้วครับท่านเพราะถูกถูก ถูกเทพเจ้าท่านจับไปแล้วไงครับท่าน อ๋อ แต่ว่าพวกเจ้ารีบเกณฑ์ทัพไปรอที่สนามรบต่อไฮด้าไปบอกราชาพวกเจ้าด้วยพวกเราไปเร็วไปรอที่สนามรบได้เลยอีกไม่นานพวกนั้นต้องมาแน่ภัยร้ายเราต้องไปขอช่วยเหลือกับเทพเจ้าปาโต้ด้วย เออ โอเคครับท่าน ไปเร็ว เออสีพยังคนกันสิทธิ์ช่วยพวกเราด้วยนะ โอ้ตอนนี้พวกเราติดภารกิจครับท่าน ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่ เออติดภารกิจอะไรพวกเราต้อง ต้องออกไปหาเทพเจ้าปะธันธันไม่ใช่เหรอครับท่าน อ๋ออ๋อลืมไปลืมไปแต่ว่าได้โปรด ให้ให้ไซตามะหรือ หรือพวกพวกเจ้าสักคนหนึ่ง อยู่อยู่อยู่ช่วยพวกเราด้วยไหมเออ ข้าขอเองข้าจะอยู่บนโลกช่วยพวกเขาเพราะได้ข่าวว่าจะมีภัยร้ายมา โอเค มาไปพวกเราเดินทางโอเค ไปเลยเดินทาง ขอบคุณมากนะเซรามะ รอลูกครับท่าน เดี๋ยวข้าเรียกกองกำลัง พวกของข้ามาก่อน ว่าไงครับลูกพี่ พวกเจ้าต้องปกป้องพวกเราจะพวกเจ้ามาปกป้องโลกกันดีกว่า แรงเห็นพวกเจ้าแค่เขาข้าพวกเจ้าได้กล่าวไม่ว่าจะมีใครร้ายมาโจมตีจักรวาลเราอ๋อจริงด้วยครับท่าน โอเค ส่วนแล้วที่ได้ไปมาน้อยกันครับท่านมากันแค่นี้เหรอครับ อ๋อที่เหลือเขากำลังน่าจะ เกณฑ์พวกเด็กออกไปแล้วก็พวกเขาจะมากันที่เดี๋ยวข้างหน้าพวกเขาน่าจะมาโอเคครับท่าน โปรดติดตามตอนต่อไป